เตรียมโดน เขียนคิ้วด้วยอัญชัน
ไม่ชอบ
cotton bud ป๊าคือใหญ่มาก ป๊าป๊าเขียนได้ขี้เหร่มาก แง่หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบ ชอบไหมมาลีนคิ้วอันเนี้ย ชอบมาลีนบอกชอบพึงพอใจอย่างมาก ฟ้องเลยค่ะมาลินมีอะไรฟ้องไปให้หมดเลยค่ะ
ฟ้องให้หมดเลยลูก
อวดอันใหม่มีแฟนคลับทำให้ค่ะ ไม่ว่าแม่ไปไหนก็คือจะต้องนึกถึงหน้ามารินตอน
The future is now.
คุณพ่อกลัวลูกไม่มีคิ้วนะคะ
อันนี้คุณย่าเด็ดจากที่บ้านมาให้นะครับ
อัญชันห้าทุ่มมานั่งบดอัญชัน
พอดีมารินเพิ่งตื่น
เพิ่งอารมณ์ดีนะคะ เราก็เลยจะต้องทำการตอนนี้แหละ
คือไม่ใช่อะไรนะตั้งแต่เขาเกิดอะเนาะเขาเหมือนมีคิ้วเยอะอยู่แล้วอะแต่ว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่งอกเพิ่มเลย
อืม อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าแต่ก็
<laughs> ทำไปก่อน
ทำไปก่อน
เข้มข้นหรือยัง
น่าจะข้นแล้วนะ
เตรียมโดน เขียนคิ้วด้วยอัญชัน หนูอายุหนึ่งเดือนแล้วแม่ขอเขียนคิ้วให้หน่อยนะคะ
คนนี้นะคะศิลปินผู้จะ
ทำศิลปะบนใบหน้า
อันแรกก็ไม่ตรงคิ้วแล้ว
ฝากถือให้หน่อย
มารินคิ้วสูงเลย
มารินดูแบบไม่อยากเขียนไว้ใต้แล้ว อุ้ยยากจังเลยอะ
ไม่ชอบ
เป็นชินจัง Sorry
ไม่เอา
ลูกรำคาญ
ยกหางคิ้วสูงด้วยนะคะหนวดด้วยไหมคะ
เอ๊
น่าสวยแล้วค่ะ
ชอบไหม
เยอะสับสับ งานศิลปะประจำวัน
มันไม่ติดอ่ะ มันน้อยไปเหรอหรือว่าอะไร
ทำไมไม่ติด ลิปสติกด้วยไหมคะ
วันนี้ให้บางๆนะลูก
อันนี้ natural look
ใช่ วันนี้ natural look นะคะ
เลิกคิ้ว
กล่อมใครดีคะเนี่ย กล่อมหนูหรือว่ากล่อมป๊าป๊าเนี่ย มองเลย มองเลยเหรอคะ กลายเป็นมารินไม่หลับคนที่หลับเป็นคนนู้นแทนค่ะ ดูสิคะ ยังไงดีคะเราเนี่ย เราจะนอนได้ยังคะ คิ้วมาแล้วนะคะ ต้องนอนแล้วนะคะ ใส่ชุดไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วนะ ขาเหลือแล้วนิดนึง เอ๊ะ ดูซิวันนี้แม่เขียนคิ้วให้วันที่สี่แล้วนะ ดูซิว่าจะได้ผลหรือเปล่า แอะ แลบลิ้นหน่อยแอะ อืม อืม วันนี้เป็นคิวป๊าป๊านะคะ เขียนคิ้วให้มาลิน คิ้วเป็นชินจังยิ่งกว่าเมื่อวานอีก cotton bud ป๊าคือใหญ่มาก ดูซิใครจะเขียนคิ้วให้หนูสวยกว่ากัน
สวยยังคะ
ไม่ชอบ โอ้ย
ชินจังน้อย อุ้ย
โอ้ยแรงดีจริง
เดี๋ยวเข้าตานะ
ๆป๊าป๊าเขียนได้ขี้เหร่มาก โอ้หนูโดนแกล้งอีกแล้วนิสัยไม่ดี
เราเชื่อมไปเลย
มีคนสั่งเอ้ยไม่เอา
มารินน่ารักดีไหมคะเอาแล้วน้องมารินว่าไหมโอเคโอเคเลิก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 
แง่หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบดูซิฝีมือใครสวยกว่ากัน
โตมาคิ้วไม่สวยโทษแม่นะคะ
คิ้วนี้ท่านได้แต่ใดมาคะ
<laughs>
ได้จากแม่นี่เองแม่เป็นคนเขียนให้นะคะ <laughs> ชอบไหมมาลีนคิ้วอันเนี้ย ชอบมาลีนบอกชอบ พึงพอใจอย่างมาก
คุณแม่เขียนแบบทรงไนตี้ใช่ไหม ก้นดกดกเออพวกเหน่งมีคิ้วแล้วค่ะดา เอ๊ะ
ใครเขียนคิ้วให้คะวันเนี้ย ดูคิ้วดูสิคะ
มารินเวอร์ชันซ้ายมารินเวอร์ชันขวา
น่าสงสารโดนป๊าป๊าแกล้ง
ป๊าป๊า ป๊าป๊า โดนกล่อมนะคะให้เรียกป๊าป๊าก่อนเนาะงง งงเหรอคะ
กันนอน
ปุ้งหนึ่ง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  ปุ้งหนึ่ง มีคิ้วแล้วมีแรงเหรอคะ เดี๋ยวมีคิ้วแล้วมีแรงเหรอคะ เสียวพุ่งเสียวพุ่ง
เชียวพุงเชียวพุง
เสียวพุ่งเสียวพุ่งเสียวพุ่งพุ่งหนึ่งเสียวพุ่ง
มารินจำไว้เลยนะคะว่าป๊าป๊าเขามาเรียกหนูว่าโป้งเหน่ง
ปุ้งหนึ่งคะปุ้งหนึ่งคะ
อย่าลืมกลับไปเรียกเขาตอนอายุเยอะๆนะคะมาริน
โอ้
โอ้ ฟ้องฟ้อง
โอ้
<laughs> คุยอะไรกับคุณย่าใหญ่เลย
<laughs> ป๊าป๊าเขาทำอะไรให้หนู
ฟ้องเลยค่ะมารินมีอะไรฟ้องไปให้หมด
คุย
ฟ้องให้หมดเลยลูก
เลยค่ะ
เออ <laughs> หนูเป็นลูกสาวนะ อย่ามาทำแกล้งนะ เดี๋ยวจะโดนนะ เดี๋ยวย่าตีเลย
อืม
ตีป๊าป๊าเลย
ฟ้องเลยค่ะป๊าป๊าเรียกหนูว่าอะไรคะ
ปุ้งหนึ่ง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 คะปุ้งหนึ่งคะ
ห้ามเรียกป้องเหน่งแล้วนะ ให้เรียกคนสวย โอ้โห อย่านะ อย่านะ เนาะ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
เอ อเห็นด้วยเห็นด้วย
นะ
ไปเรื่องแล้ว
เออ เขารู้เรื่องนะ แต่แค่เขายังพูดไม่ได้ ฟ้องย่าเลยนะ โอ้ อยากกินอะไรลูกบอกย่าคะชอบอะไรผลไม้เหรอ โอ้โห
คุยไปเรื่อยเลยเข้าสิ
คุยเก่งอ่ะวันนี้อารมณ์ดียิ้มยิ้มแปลว่าฟังออกใช่ปะ
ตอบหมดเลยไหมรอบนี้
พูดไม่ได้แต่ฟังออกแล้วนะ รอพูดได้ก่อนนะป๊าป๊า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปจัดการเรื่องบ้านกันต่อ หลังจากที่เราวุ่นวายอยู่กับเบบีนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเริ่มลงตัวเราต้องไปลุยเรื่องบ้านกันต่อค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเมลจะพาไปเลือกต้นไม้ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะต้องมีต้นไม้นะคะ เพื่อความร่มรื่นค่ะ แล้วก็หาต้นใหญ่ๆหลายต้นเลยเดี๋ยวเราจะไปเลือกกันนะคะ วันนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเลือกต้นไม้นะคะ ที่ไหนนะคะแม่
ตลาดไก่คู่
ที่ตลาดไก่คู่คลองสิบสี่ก็จะแบบว่าขายต้นไม้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยเราจะต้องแต่งหน้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม ปกติมันก็จะมาแต่งหน้าบนรถนี่แหละค่ะ เวลาเราเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบไม่เสียเวลานะคะ วันนี้เราก็จะลองนี้ Cute Press Evory Snow Ultra Light Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ บวกสามเลยนะคะ นี้เนี่ยก็คือรองพื้นผิว glow ไม่ต้องกลัวมันเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะคะ ตามแบบท้องถนนก็จะเห็นมิวเนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็หน้าผิว glow ๆอยู่นะคะ แวะถ่ายรูปได้นะคะ อันนี้นะคะมิวใช้รองพื้นสี พี หนึ่ง นะคะ จะลงให้ทั่วหน้าไปเลย รุ่นนี้นะคะเป็นรองพื้นที่ปกปิดระดับปานกลางนะคะ แต่ว่าสามารถบิวได้นะคะ ก็คือใครที่อยากจะให้มันปกปิดเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถลงซ้ำได้อีกนะคะ แล้วก็มีกันแดดด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ก็จะเหมาะกับอากาศเมืองไทย ให้ผิวที่แบบว่าดู glow มีมิตินะคะ แต่ว่าไม่มันค่ะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะกันน้ำกันเหงื่อด้วย แล้วก็ไม่ drop ตลอดทั้งวันเลยค่ะ รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ glow ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือลงแป้งนั่นก็คือ Evory Snow Translucent Loose Powder อันนี้นั่นเองค่ะ เป็นแป้งที่เหมาะกับทุก base makeup แล้วก็ใช้ได้ทุกสีเลย เพราะเขาเป็น translucent นะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าแป้งฝุ่นผิว glow คุมมันค่ะ สามารถคุมมันได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยนะคะ ดูใกล้ๆ เขาจะมี invisible snowflake ช่วยให้ผิวเนี่ยเปล่งประกายแล้วก็มีมิติรองพื้นตัวนี้เนี่ยก็มี invisible snowflake เช่นกันค่ะ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีทั้งคู่เลยนะคะ ก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยเปล่งประกายแล้วก็มีมิติค่ะ ทาบางๆก็พอนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พร้อมที่จะไปเจออากาศเมืองไทยแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผิว glow ไม่กลัวมันจริงหรือเปล่านะคะ ถึงพิกัดไก่คู่แล้วนะคะ แต่เราจะไม่ได้ดูตรงนี้ เราจะไปดูตรงข้างหลัง อุ้ยนี่ต้นไม้แบบสวยๆเต็มเลยอ่ะ เขียวๆเต็มไปหมดเลย โห ขึ้นมารับอากาศเลยข้างบน นี่เขาก็ปลูกหญ้าเต็มเลยตรงนี้ โอ้ย <laughs> คุณแม่น้องมารินจะตกรถแล้วค่ะ ต้นไม้สวยๆเต็มเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ซอยด้านหลังตลาดไก่คู่ เน้นต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ วันนี้ เฮ้ยต้นนี้น่ารักมาก ที่ต้นอะไรเนี่ย
อ๋อ ต้นแจง ต้นแจงอันนี้ชอบ
ต้นแจง
บ้านเราไม่มีที่ปลูก
จริงเหรอหนูชอบอ่ะ ไม่มีที่เหรอ น่ารักดีอ่ะ ไก่ไก่ไก่นะคะ ไก่ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
ที่เพิ่งคลอดลูกไปใช่ไหม
ใช่ไหม
ที่ผีเข้าสิงอ่ะที่เพิ่งจบไปอ่ะ
ซื้อ เออ ที่ผีเข้าสิงอ่ะใช่
พี่ปุ้ม
ปุ้มถูกต้อง มีหลายร้านเลยสองข้างทางแล้วแต่ละร้านคือแบบต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเรามีต้นอะไรในใจบ้างเหลืองปรีดีป๊าป๊าชอบ
เหลือง
บุงาสรี
บุงาซารีเหรอคืออะไรไม่รู้จักเลย อันนี้นะคะเป็นดอกของต้นบุงาซารีนะคะที่เราจะไปปลูกที่บ้านหอมด้วยนี่นี่นะคะ แต่ว่าชอบต้นแจงเมื่อกี้มากเลยแต่ว่าแม่บอกไม่มีที่ปลูกตอนนี้เรามีอยู่ต้นเดียวเองเนาะก็คือต้นก้ามปูใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านเราจะต้องมีต้นแบบไซส์ประมาณเนี้ยสามสี่ต้นเนาะเอาไปลงอันนี้คือต้นบุหงาสาหลีเราจะไปไว้ตรงไหนอ่ะ
ได้ไหม สามสี่ต้น
หลังระเบียงห้องแม่
อวดอันใหม่มีแฟนคลับทำให้ค่ะไม่ว่าแม่ไปไหนก็คือจะต้องนึกถึงหน้ามารินตอน ตอนแรกนะคะคิดว่าอยากจะมาหาต้นกานพลูหน่อยเอาไปเขียนคิ้วให้มารินเพราะว่าเมลอะใช้อันชันเขียนตอนนี้ก็ยังคิ้วยังไม่มาเลย <laughs> เรื่องนี้เขาบอกว่าไปทำเป็นชิงช้าได้ด้วยอะน่าสนใจมาก
ให้มาริน
เออทำชิงช้าให้มารินได้เลยอะแต่มารินก็อีกนานนะกว่าจะนั่งชิงช้าได้ <laughs> รู้จักป่ะมารินเขาติดตามนะ
ไหน
ใช่ค่ะ
คะ
ชอบน้องมากน้องกำลังยิ้มน่ารักเลยค่ะ
แฟนพันธุ์แท้
ต้นไม้ที่นี่ฟอร์มสวยมากเลยอะเลือกยากมากเลยอะเอาแบบต้นไหนแบบง่ายๆปลูกง่ายๆไม่ตายแน่นอน
ดูแลง่ายๆใช่ไหมคะชมพูพันทิพย์ตะเบนนะคะหรือปิยธร
ค่ะ เหลืองปีดีอะเราต้องมีแล้วล่ะเพราะว่าป๊าป๊าก็ชอบด้วยแล้วก็ปลูกง่ายด้วยเหมาะกับบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ต้นแจงต้นนี้โมชอบมากเขาบอกต้นนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีและราคา หนึ่งแสนนะคะ ต้นเมื่อกี้แต่ก็ต้อง ยี่สิบ ปีแล้วอะแล้วมันก็ต้นสวยมากเลยแบบเป็นพุ่มแน่นมากเลยตอนนี้คือต้นมั่งมีนะคะหรือเราต้นกล้วยมาต้นกล้วย <laughs> เสร็จแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถอดมาสก์แล้วหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าหน้าเนี่ยก็จะไม่ drop วันนี้ก็คือไม่ได้เติมแป้งนะตั้งแต่พระอาทิตย์ส่องแดดจนแบบพระอาทิตย์ตกกลับบ้านก็ยังหน้าแบบเด้งอยู่เลยชมตัวเอง เดี๋ยวท้ายคลิปเรามีแจกแป้งด้วยนะแป้ง Cute Press นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนนะเพราะว่าเหนื่อยแล้วก็หิวน้ำมากเลยค่ะ
หย่อนเลยหย่อนเลยค่อยๆหย่อนนะถอยนิดนึง ชิดผนังบ้านนิดนึงนิดเดียวค่อยๆหย่อนพอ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  พอ
ต้องเถิบมาด้านนี้นิดนึงป้าด้านนี้ เฮ้ยมิ้นมันมาตรงนี้
วันนี้นะคะมิวก็มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยค่ะ หลังจากที่มิวเนี่ยได้ไปทดสอบมาแล้วนะคะว่า Evory Snow Ultra Light Foundation อันนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ มันก็มีของรางวัลมาแจกนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองค่ะ นี่เขามีแบบซองด้วยนะ นี่ มิวจะมีแจกนะคะ อันนี้ซึ่งเป็นรองพื้นนะคะ แล้วก็แป้งชุบแล้วก็มีแป้งอีกอันนึงที่เป็นแบบ stick นะคะ เป็นแบบพกพานะคะ แจกทั้งหมด สามสิบ รางวัลนะคะ เพียงแค่ตอบมานะคะว่าในทั้งแป้งแล้วก็รองพื้นเนี่ยมีส่วนผสมของอะไรนะคะ ที่ช่วยในการกระจายแสงให้ผิวหน้าเราเนี่ย glow สวยแบบธรรมชาตินะคะ ตอบมาเลยนะคะมิวมีพูดไปแล้วนะคะในคลิป ใครตอบถูกนะคะมิวก็จะ random นะคะให้ สาม สิ่งนี้นะคะที่มิวบอกไปนะคะ ก็เราดูนะคะว่าใครจะได้ลองชิ้นไหนนะคะ ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ มาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย